ตู้ชั้นวางของทำเองง่ายๆ How to make cabinet นะคะ กั้นห้อง จากตู้ชั้นวางของมาดูวิธีทำง่ายๆกับลุงเดฟค่ะ เป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศก็ทำเองนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟ สวัสดีค่ะ กีกี้เดฟจะพาเพื่อนๆมาต่อตู้ชั้นวางของนะคะ จะทำเป็นที่กั้นผนังใช้แทนผนังนะคะ แต่วางของสวยงามได้ อันนี้คือเรามีพื้นที่ว่างตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ before นะ ก่อนทำนะคะ ลุงเดฟก็จะมาวัดขนาดนะคะ เขาก็จะมีเครื่องเลเซอร์วัดแบบนี้นะคะ เรามีพ่อบ้านนะคะ อยู่ต่างแดนเราก็ทำเองทุกอย่างนะคะ ที่นี่ฝรั่งส่วนมากจะทำเองนะคะ เพราะว่าเราประหยัดค่ะ คือถ้าจ้างเขาหรืออะไรยังไงก็แพงนะคะทุกคน เราก็เลยทำเองกันดีกว่าค่ะ แล้วก็มาดูวิธีทำง่ายๆกับลุงเดฟด้วยค่ะ นี่นะคะ เราจะวัดพื้นที่พอได้ เท่าที่ขนาดของตู้แล้ว เราก็จะมาตัดพรม จัดพื้นที่ให้มันเรียบนะคะ ทุกวันฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ทุกๆ weekend หรือเสาร์อาทิตย์นะคะ กีกี้เดฟก็จะมาทำไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษ UK นะคะ ก็คือ เราจะทำอะไรเองบ้างได้บ้างนะคะ พอที่จะประหยัดเราก็จะเอามาทำให้ดูเผื่อใครๆอยากซื้อหรือลองมาทำตาม หรือว่าวิธีทำ how to อะไรต่างๆนะคะ พอเราได้พื้นที่เสร็จเราก็มาแกะกล่องประกอบเลยนะคะ อันนี้คือเราสั่งมา2ตู้เนาะ อันนี้คือชั้น กล่องเล็กๆนะคะ จะเป็น แบบสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็เป็นตู้ชั้นวางใหญ่ๆเลย มีทั้งหมดหลายช่องอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ซื้อเองออกแบบเอง อยากได้อะไรก็ซื้อเองออกแบบเองนะคะ ที่นี่เราไม่ค่อยจ้างช่างเนาะ เราก็จะเป็นช่างกันเองในบ้านนะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่ถ้าใครไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าบอกก็แสดงว่าเขาคงจะอายนะ แต่อันนี้คือจริงๆคือฝรั่ง เกือบทุกคนเลยนะ 99% เลยนะคะ ส่วนมากจะทำเองค่ะนะคะ ทาสีบ้านเอง ต่อเติมบ้านเองอะไรอย่างเงี้ย เขาทำได้เขาก็ทำเองหมดค่ะ น้อยที่จะจ้างช่าง นี่นะคะ อันดับแรกเราต่อตู้เล็กก่อน ลุงเดฟ plan ไว้ว่าจะเอากล่องเล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่มันจะมีฝาปิดด้วยนะ มีชั้นฝาปิดแต่เรายังไม่ต่อนะคะ แล้วก็จะมาวางเป็นฐาน แล้วก็จะเอาตู้ชั้นวางใหญ่ๆทับ แล้วก็ให้มันสูงติดเพดานเลยอะไรเงี้ยค่ะ มาดูวิธีการประกอบตู้ชั้นนะคะ อันนี้คือ มีชั้น มีเป็นชั้นแล้วก็จะเป็นช่องว่างนะคะ ใส่ของได้อะไรเงี้ย เราไม่ทำเป็นผนังเพราะว่าเราอยากจะได้แบบมอง มองลอดกันได้ <laughs> มองเห็นกันได้ระหว่างห้องกินข้าวกับห้องดูทีวีอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เราก็เลยเลือกที่จะเป็นชั้นวางแบบนี้ดีกว่า เราจะได้เอาของวางไว้โชว์ด้วย ถ้าเป็นผนังมันก็จะแบบ ทึบหรืออะไรเกินไปนะคะ เพราะว่าเราบ้านหลังเล็กๆ ไม่ได้บ้านหลังใหญ่นะคะ เราก็เลยวางแผนจัดบ้านให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆต่อเติมไปค่ะ บ้านเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ก็คือมีพื้นที่แบบจำกัด เราก็ต้องทำวางแผนวางแผนให้ดีๆนะคะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนตู้ใหม่ ตอนแรกเราก็มีตู้แบบนี้ค่ะ คล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสีดำมันทึบไป แล้วก็มันไม่สูงพอนะคะ อันเก่าเรามีแค่4ช่อง แล้วก็3 4แถว นะคะ เรามี4ช่อง4แถว มันไม่สูงพอ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็น 5ช่อง 5แถวนะคะ อันนี้ก็คือยาวสูงขึ้นเลย อันนี้ก็ดูลุงเดฟต่อไปพลางๆนะคะ กิกกี้ก็จะนั่งเมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนๆไปนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ หรือชอบลุงเดฟประดิษฐ์ประดอยอะไรนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด ติดตามสั่นกระดิ่งเขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้ลุงเดฟทำ how to อะไรให้ลุงเดฟ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ จะ ประกอบนู่นประกอบนี่อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความสามารถในการทำ how to ต่างๆนะคะ วงเล็บประหยัดค่ะ นะคะ เราก็ต่อมาถึงชั้นที่3 ชั้นที่3แล้วนะคะเนี่ยใช่ไหมชั้นที่3แล้วนะคะ ก็ต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะมีล็อกมีอะไรนะคะ เราก็ต่อให้มันแน่นนะคะ มองดูเหมือน จะไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ แข็งแรงมากลุงเดฟขึ้นไปทั้งตัวตอนเริ่มต่อยังได้เลยทุกคนเห็นไหมคะ ที่เอาน้ำหนักตัวขึ้นไปกระแทกเพื่อที่จะให้มันลงไปอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ให้มัน แน่นนั่นเองค่ะ ก็เริ่มใกล้จะสุดแล้วนะคะ ก็ได้ชั้นที่4แล้ว ก็จะปิดฝา ชั้นนี้เข้าไป เรียกว่าอะไรนะ ตรงช่องชั้นนะคะ ปิดเข้าไป กิกกี้ขอ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาทำไลฟ์สไตล์ how to ต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะ แล้วถ้าเป็นวันธรรมดากิกกี้ก็จะพยายามหาสูตรการดูแลผม หรือว่าสูตรการทำอาหารต่างๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ หรือใครอยากให้ทำสูตรอะไรหรืออะไรยังไงก็เขียนคอมเมนต์บอกได้นะคะ จะไปหา ค้นคว้าหามาฝากค่ะ ใกล้จะสำเร็จเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าต่อเองก็ต่อไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถซื้ออันนี้เราสั่งมาจาก IKEA นะคะ ที่นี่อ่านว่า IKEA เนาะที่อื่นจะอ่าน IKEA หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ IKEA นะคะ ก็สุดท้ายก็มาขันน็อตให้มันแน่นนะคะ ชั้นบนสุด เหลือติด ข้างฝั่งนู้นยังไม่ติดเดี๋ยวไปติดข้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตสมบูรณ์นะคะ นี่คือ กลับมาเขาเรียกอะไรนะคะ พลิกกลับเพื่อที่ให้ข้างฝั่งนั้นมันอยู่ข้างบนแล้วมันจะใส่ได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ ก็ใส่แล้วก็ขันน็อตนะคะ เขาก็จะมีน็อตบอกถ้าใครกลัวว่าต่อไม่เป็นเขามี กระดาษวิธีต่อให้หมดนะคะ ก็ดูตามแล้วก็ค่อยๆทำไปได้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เช็คความเรียบร้อย ขันให้มันแน่นนะคะ แล้วก็เอาไปวางที่เราแพลนไว้เลยค่ะ สรุปแล้วความยาวตู้นั้นยาวกว่าอันนี้เราก็มาตัดเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ 3 ตัวข้างล่าง ลุงเดฟดูแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนจะไม่แข็งแรงเหมือนมันจะโคลนเคลนอะไรเงี้ยค่ะ ลุงเดฟก็เลยขอ build in เลยค่ะ จัดการเองเลยค่ะ เอาไม้มาต่อชั้นข้างล่างนะคะ build in อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ build in ก่อน เดี๋ยวเจอกันศุกร์เจอกันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวลุงเดฟจะมาทำให้เสร็จ เพราะว่าลุงเดฟมีเวลาทำแค่เสาร์อาทิตย์หยุดงานค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ